หยุดทำไม
นอนคืนนั้นก็ปรากฏว่าผ้านวมสั้นเกินกว่าจะคลุมขาเขาได้มิด เช้าวันต่อมา ชายยากจนจึงตัดส่วนบนของผ้านวมออกแล้วนำมาเย็บติดกับส่วนล่างซึ่งมันก็ยาวพอจะคลุมขาเขาได้มิด แต่คืนนั้นเขานอนอยู่ เขาก็รู้สึกว่าผ้านวมผืนนี้สั้นเกินกว่าจะใช้คลุมหัวของเขา รุ่งเช้าถัดมาเขาจึงตัดเย็บผ้านวมอีกครั้ง ชายยากจนตัดเย็บผ้านวมสลับบนล่างเช่นนี้ทุกวันจนผ้านวมของเขาขาดเป็นชิ้นเล็กๆ ชิ้นเล็กชิ้นน้อย และไม่สามารถเอามาห่มได้หนาวอีกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความพยายามปราศจากปัญหาย่อมไร้ค่าเสมอ